โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Phobia นั่นเองนะครับ ก็คือ Phobia แปลว่าความกลัวนั่นเองนะครับ ก็ใครเป็นโรคกลัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน map ความกลัวนั่นเองก็มีด่านให้เราเข้ามากมายเลย โดย map นี้นะครับมันจะมีความกลัวที่เราแบบกลัวเขาเอามาใส่ด่านนี้หมดเลยนะครับ ก็ โอเค ก็มีด่านอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับนนนี่เลยนะ ก็เริ่มจากความกลัวแรกก่อนเลยก็คือโรคกลัวความสูงนั่นเองนะโอเค ไปเข้าไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครเป็นโรคกลัวความสูงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เราเข้ามาในแมปกลัวความสูงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โอ้ คนที่เป็นโรคกลัวความสูงน่าจะแบบ <laughs> เข้ามาท้าทายตัวเองได้นะครับ ไปเลยโอเค นี่คนที่กลัวความสูงก็สามารถมาท้าทายตัวเองได้นะว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนเนาะก็เราต้องไปถึงจุดตรงนู้นนะครับ เราน่าจะแบบผ่านเลยหรือเปล่า คือถ้าเราตกก็น่าจะตาย <laughs> ก็แน่นอนเลยดิจะให้ตกแล้ว กลายไปจมน้ำเหรอ <laughs> ก็แบบนี้นะครับมันกลัวมีความกลัวเพียบเลย โอเคขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับจะได้แบบไปโลกต่อไปเนาะ ก็ตรงนี้เป็นด่านที่เงียบเหงามาก คนที่เป็นโรคกลัวความโดดเดี่ยวนี่น่าจะอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าแบบ ไม่รู้อะเนาะ ก็ถ้าตก ก็ไม่ต้องสารและบรรยายเลยหรอกโอ เคผ่านเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราไปโลกต่อไปกันเลยนะก็คือโลกนี้นะก็คือ อะไร Apeirophobia นะก็คือเป็นโรคกลัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ โรคกลัวของความชั่วนิรันดร์ก็คือโรคกลัวแบบสิ่งที่มันแบบมีไม่สิ้นสุดนะก็คือแบบ โรคกลัวเส้นทางที่ไม่มีสิ้นสุด เขาเรียกว่าอะไร ก็โรคทางที่ อะไรโรคทางโรคกลัวที่เส้นทางที่ไม่มีสิ้นสุดนะ อะไรพูดยิ่งพูดยิ่งงงนะ โอเคมันมาเป็น backroom ซะแล้ว โอเคก็คือโรคความกลัวที่ไม่มีสิ้นสุด พูดกี่รอบแล้วเนี่ย เอาง่ายๆมันคือความกลัวที่แบบ โรคความกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุด ประมาณนั้น ก็ไม่รู้ว่ามี เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ตกใจจริงเมื่อกี้ โอ้ตะโกนซะดังเลย อยากให้ทุกคนมันเห็นหน้าตอนที่ผมตกใจจริงๆเลยเพราะว่าแบบ โอ้โห ตกใจแบบ เขาเรียกว่าตกใจอะไรเมื่อกี้แบบ เล่นอยู่ดีๆแล้วชึบ โทรศัพท์บินเลยอ่ะ โอ้หัวใจเต้น โอ้ยมันตกใจแบบเวลามันเดินมานะมันไม่ได้ตกใจแบบเสียงอ่ะ โอ้มีผีด้วยเนี่ย ก็เป็น Backroom อะนะ มาดิ มาดิ อ๋อมีเสียงอยู่นะนี่ไง อ๋อมันวิ่งได้นะมันสามารถวิ่งหนีมันได้ เฮ้ยเอา มันมาได้ไงนี่ อย่าบอกเกิดปุ๊บตายปั๊บ โอเคไม่ตาย โอเค สรุปนะก็คือ โลกนี้ก็คือโลกกลัวของที่แบบเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองก็ถ้าใครเป็นโรคความกลัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกนะได้ โอเคเราไปโลกความกลัวต่อไปกันเลยครับโอเคเรามาอยู่ในโลกกลัวน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โลกนี้ผมค่อนข้างที่จะหวั่นๆนิดหน่อยนะครับก็ชื่อโลกนี้ชื่อว่า Aquaphobia หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะก็เข้ากันเลย โอเคก็โลกกลัวน้ำนี่มันน่าจะเป็นคล้ายๆโรคกลัวทะเลเนาะโอเคครับ ก็ถ้าใครเป็นโรคกลัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะเลย อะไร อ๋อ โอเค Backroom อีกแล้ว โอ้โห โอเคก็ขอไม่ไปอะไรไกลแล้วกันนะครับก็ ให้ทุกคนมาดูคร่าวๆว่าด่านนี้มันมีอะไรเนาะ โอเคสรุปนะโรคกลัวน้ำนี่ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะใครสำหรับก็กลัวน้ำก็น่าจะหวั่นๆนิดหน่อยแต่ผมไม่ได้เป็นเดี๋ยวเราไปดูโลกต่อไปกันเลยครับ โอเคตอนนี้เรามาอยู่โลกต่อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าโลกนี้ชื่อว่าอะไรนะมันน่าจะอ่านว่า Agoraphobia Agoraphobia นะ น่าจะเป็นโรคกลัวสถานที่ที่ให้ความเกิดวิตกกังวลอะไร ก็เป็นโรคที่ทำให้เราแบบหวั่นๆว่าจะมีอะไรมาโจมตีเราหรือเปล่านะครับก็คือเป็น โรคกลัวอะไรอะ โรควิตกกังวล แบบอยู่ในสถานที่ที่มันน่ากลัวนะประมาณนั้น ผมก็หวั่นๆนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่จะเป็นทุกอย่าง ขนลุกขนลุกเอ้ยขนลุกจริงนี้ เฮ้ยน่ากลัวโอ้โหมีปุ่มวิ่งด้วย แสดงว่ามันต้องมี ผีวิ่งมาแน่นอน โคตรน่ากลัว เฮ้ยน่ากลัวจริงครับ อันนี้ผมขอไม่เดินแล้วกันนะครับก็สรุปเลยแล้วกันนะ โอเคสรุปเลยนะครับก็ โลกนี้มันเป็นโลกที่ทำให้เรากลัวรู้สึกว่าแบบ ในสถานที่ที่มันน่ากลัวนะครับ ก็มันทำให้เราเกิดความหวาดกลัวระแวงกันเนาะ ก็โลกนี้ ผมไม่ได้กลัวนะแต่กลัวบรรยากาศในนี้มาก แสดงว่าผมเป็นแล้วเหรอ อุ้ยน่ากลัวซาวอ่ะดิ โอเคเราไปดูโลกต่อไปเลยออกแล้วออกโอเคเรามาอยู่ในโลกที่ หลายคนน่าจะเป็นกันครับก็ไม่ใช่เด็ บางคนนั่นแหละก็บางคนอยู่แล้วแหละ ก็คือโรคกลัวหุ่นนั่นเองนะก็เป็นโรค ออโตมา ไดโนโฟเบีย อ่านถูกเฉยเลยนะโอเค ก็โรคนี้นะมัน ผมไม่ค่อยกลัวอะไรนะแต่มันจะทำให้น่ากลัวเพราะอยู่ใน Roblox เนี่ยแหละเพราะว่ามันมี jump scare ด้วยนั่นแหละ แล้วประเด็นคือ jump scare เสียงโคตรดังเลย อย่าบอกนะว่า โอ้โห นี่มันโรคกลัวความมืดชัดๆเลยเนี่ยโห อุ้ยน่ากลัวนะ เพราะมีไฟฉายด้วยนะตกใจ อุ้ยแหลกเลยแหลกเลยนะเพราะว่ามันหุ่นโคตรเยอะเลย โอเค ก็ผมไม่ได้กลัวอะไรมากนะแต่ว่ามันมืดมาก ผมเลยไม่ได้เดินไปเพราะว่ามันมีปุ่มวิ่งด้วยไง โอเคขอเดินดูรอบๆแล้วกันนะ อ๋อตรงนี้ก็เป็นไฟอะไรอันนี้ก็คือไม้นะ ผมขอไม่เดินไปตรงนู้นแล้วกันนะผมจะให้ทุกคนมาลองเล่นเองนะโอเค ก็สรุปเลยนะก็โรคนี้เป็นโรคกลัวหุ่นนั่นเองนะก็คือ ใครเป็นโรคกลัวหุ่นที่แบบ อาจจะรู้สึกว่าเหมือนหุ่นมันจะขยับตามหลังเรามานะครับนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูโลกความกลัวต่อไปกันเลยนะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่โลกที่ ทุกคนค่อนข้างที่จะเป็นกันนะหรือเปล่า <laughs> ก็คือโรคกลัวที่แคบนั่นเองก็คือเป็น โรคกลัวที่แคบนั่นแหละ เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้อะ เขียนไปโรคกลัวที่แคบนี่ก็น่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับแบบ ความกลัวที่อยู่ที่แคบคนเดียวอาจจะรู้สึกแบบทำให้เราอึดอัดแล้วก็รู้สึกเหมือน ที่แคบมันจะบีบตัดตัวเราเข้ามานั่นเอง ใช่ไหมถ้าใช่ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับถ้าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกด้วยครับ <laughs> อะไร โอเคไปกันเลย โอเค เริ่มน่ากลัวแล้วคราวนี้ เฮ้ย เริ่มน่ากลัวแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเป็นโรคกลัวอะไรเนี่ย อ๋อโรคกลัวที่แคบนะ ก็ผมขอไม่เดินอะไรมากแล้วกันผม โอ้โหไม่กล้าไปเลยอ่ะ คือผมไม่ค่อยกลัวที่แคบเท่าไหร่นะแต่ว่า มันมืดผมเลยกลัวก็ขอสรุปให้ฟังเลยกันนะก็สำหรับโรคนี้ก็คือโรคกลัวที่แคบนะก็ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าที่แคบมันดูอึดอัดแล้วก็ดูหายใจไม่ออกไม่สบายใจนั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูโรคต่อไปกันเลยนะ โอ้ ในแบบนี้ถ้ามีโรคกลัวผีนี่คือแบบ ผมน่าจะไม่กล้าเข้าเพราะว่าผม ไม่ใช่กลัวผีอ่ะผมกลัว jump scare นะครับ โอเคเรามาอยู่โรคต่อไปก็คือโรคกลัวของปลา ปลาทำไมอ่ะ ก็คือโรคกลัวป่านั่นเอง ก็คือ High Low Phobia นั่นเองนะครับก็โรคกลัวป่าใครเป็นโรคกลัวป่าก็คอมเมนต์บอกด้วยโรคกลัวป่านี่ก็คือมันทำให้เรารู้สึกหวั่นๆว่าด้านในป่ามันจะมี สัตว์ดุร้ายหรือว่ามีแบบ สิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในป่าหรือเปล่า ประมาณนั้น ก็ผมค่อนข้างเป็นโรคกลัว ป่ามา ขนลุกอีกแล้ว เฮ้ยขนลุกอีกแล้วนะจริงๆ โอ้โหน่ากลัวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยผมก็กลัวป่าเหมือนกันนะแต่ว่ามันมืดด้วยอ่ะ อุ้ยน่ากลัวจริงไม่กล้าเดินเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ากลัวจริงนะ โอ้ขนลุกตัวสั่นเลย เฮ้ย น่ากลัวนะ ก็สรุปไปฟังกันเลยแล้วกันนะก็โรคกลัวป่านี้ผมค่อนข้างหวั่นๆนิดหน่อยนะครับ ก็ผมไม่ได้กลัวอะไรมากเนาะแต่ว่ามันมืดผมเลยกลัว ก็โรคกลัวป่าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ป่ามันจะมีอะไรมาพุ่งมาโจมตีเราหรือเปล่านะโอเค ก็เดี๋ยวไปดูโลกต่อไปกันเลยครับ โอเคตอนนี้มันเรามาอยู่ในโลกอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย โอเคก็ไม่รู้ว่าโลกนี้แปลว่า อะไร fear of being trapped trapped คือโรคกลัวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นโรคกลัวห้องสมุดหรือเปล่า น่าจะใช่นะเพราะว่ามัน ดูเนี่ยอ๋อ เฮ้ยหรือว่าโรคกลัวความเงียบหรือเปล่า น่าจะมีผลนะเพราะว่า โรคกลัวความเงียบหรือเปล่า แต่ผมไม่ค่อยกลัวมากนะเพราะว่าเป็นด่าน มันไม่มีปุ่มวิ่งแสดงว่าไม่มีผีแน่นอน โอเคก็ โรคกลัวที่ว่างหรือเปล่า ไม่มันไม่ได้ว่างนะ อะไรกันแน่เนี่ยโอ้ย โอเค ก็ขอดูก่อนแล้วกันนะ โอเค ก็สรุปให้ฟังเลยกันนะก็โรคนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือโรคกลัวอะไรนะก็ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกแล้วกันนะก็มีเป็นห้องคล้ายๆห้องสมุดอะนะแต่ไม่มีสมุดเลย <laughs> ก็โรคนี้นะน่าจะเป็นโรคกลัวแบบ โรคกลัวที่อะไรที่เงียบเหงานะน่าจะใช่โอเคเดี๋ยวเราไปดูโรคกลัวต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในโลก อะไรเนี่ย โรคกลัวเขาวงกตนั่นเองนะครับก็ถ้าใครเป็นโรคนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับก็โรคนี้มีชื่อว่า มาซิโอโฟเบียนั่นเองนะครับก็เป็นโรคกลัวเขาวงกตก็โรคนี้มัน จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือน มันจะมีสิ่งอะไรที่แบบเวลาเราเดินผ่านไปปุ๊บมันจะมีตัวอะไรมาแว่เราหรือเปล่านะโอเค ก็เหมือนมันจะมีตัวอะไรที่แบบ วิ่งไล่เราในเขาวงกตหรือเปล่า ขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้วนี่มัน ความมืดนะเนี่ย โอ้มีปุ่มวิ่งด้วย เว้ยไม่กล้าไปจริง ไม่กล้าไปเพราะว่ามันมืดมาก โอเคเดี๋ยวผมจะพูดแบบรวดเร็วเลยกันนะครับก็สรุปกันเลยนะครับ อุ้ยรีบพูดรีบไปแล้วกันก็โรคกลัวนี้เป็นโรคกลัวความมืดเอ้ยไม่ใช่โรคกลัวเขาวงกตนั่นเองก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีตัวอะไรมาแว่เราในเขาวงกตหรือเปล่ามีตัวอะไรมาวิ่งไล่เราในเขาวงกตหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูโรคกลัวต่อไปกันเลยเพราะว่าไม่กล้าเดินไปแล้ว โอเคครับก็โรคกลัวนี้จะเป็นโรคกลัวความว่างเปล่าก็คือโรคคีโนโฟเบียนั่นเองนะครับก็โรคกลัวความว่างเปล่านี้น่าจะทำให้เรารู้สึกว่า เวอร์หวาหวางเวกอะไรเวอร์หวาหวางเวก ก็โรคกลัวนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีอะไรในชีวิตแล้วนะก็ โรคนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมชอบความว่างเปล่าเลย <laughs> ชอบอยู่คนเดียวเงี้ยนั่นแหละ โอเคครับตอนนี้โรคกลัวความว่างเปล่าก็ได้มาแล้วตอนนี้ผมขอไม่เดินแล้วกันนะเพราะว่า โรคกลัวความว่างเปล่านี้มันไม่ใช่กลัวแบบนี้ดิ มันมีปุ่มวิ่งด้วยแสดงว่ามันต้องให้เราวิ่งหนีอะไรสักอย่าง ก็เดี๋ยวผมขอดูให้ดูรอบๆก็มันจะเป็นแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับก็ โลกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะใครกลัวก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับก็โลกนี้สรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับโลกนี้มันเป็นโลกที่ทำให้เรารู้สึกว่า มีความว่างเปล่าว่างเวงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาพุ่งใส่เราหรือเปล่านะตอนนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ไปแล้วนะครับหายตัว